พี่ๆเพื่อนๆ เห็นบ่นี่บักพริกคุณแม่ลูกสี่ต้นนี่งามดก แต่ว่ามันบ่ติดมันบ่จับ เป็นเพราะว่าขาดฮอร์โมนนี่กับเฮาให้น้ำหลายก็สิพิษอยู่พี่น้อง นี่แต่บัดนี้เฮ็ดหยังพี่น้องให้ไข่เด้อพี่น้องสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ปานาอาทุกผู้ทุกคน อันมื้อนี้ก็อยู่ในสวนพริกพี่น้อง ไข่เด้อพี่น้องนี่เด้อไข่ อันไข่เฮ็ดหยังพี่น้อง อันนี้อันชูรสนี่แม่ข่าวหัวหมอบางท่านเด้อพี่น้อง ชูรสแนวนี่ บางท่านแม่ค้าเพิ่นเอาไปใส่ส้มส้มตำตำใส่หมักหลายๆพี่น้อง มันถูกนะพี่น้องผู้บ่อันนี้ชูรสนี่เขามาเฮ็ดปุ๋ยพี่น้อง เขามาเฮ็ดปุ๋ยเอามาใส่พวกต้นไม้หยังสินะพี่น้อง เพื่อให้มันได้บำรุงฮอร์โมนพี่น้อง เขาเรียกว่าฮอร์โมนต้นไม้แต่ว่าแม่ค้าหัวหมอพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหยังเอาไปใส่ตำบักหุ่งพี่น้อง เออใส่หลายๆโหลดนะคุณแม่ลูกสี่ก็สิใส่หลายๆคือกันพี่น้องใส่หลายๆนี่ใส่ช้อนครึ่งพี่น้องใส่ช้อนครึ่งแล้วก็สิไปอันใส่อันโอ้ช้อนครึ่งเกือบสองช้อนพุ่นพี่น้องใส่เพื่อหยังพี่น้องใส่เพื่อบัดนี้เฮาก็ตีตีตีเข้าหากันเด้อพี่น้องแล้วก็ใส่ลงไปในถังน้ำเฮานี่นี่น้ำนี่พี่น้องถังน้ำน้ำห้าลิตรไข่หน่วยหนึ่งพี่น้องบัดนี้ไข่มันถึกอันนี้มันจะแข็งแข็งแก่นแก่นเด้พี่น้อง มันจะแน่นๆแข็งๆพอเฮาตีได้เข้าเนื้อเดียวกันแล้วพี่น้อง ตีกวนๆให้เขาเนื้อเดียวกันแบบเฮาทอดนั่นล่ะ แต่เฮาให้พืชพี่น้อง นี่เดี๋ยวเฮาก็ใส่ลงไปในน้ำพี่น้อง ใส่ลงไปในน้ำเฮาก็เอาไปหดเด้อพี่น้องหดอันพวกต้นพริกต้นหยังเฮาสินะ มันสิให้มัก มันสิให้มันหน่วยงามดกแล้วเฮาบ่ต้องเพิ่งยาเคมีหยังมากมายเพราะเฮาปลูกกินเองพี่น้อง นี่คุณแม่ลูกสี่ก็ใส่บัวรดล่ะจะเอาไปหดน้ำมื้อนี้อืมเอาให้เบิดมันของแพงอืมกวดเอาให้เบิดพี่น้องอืมเทเอาให้เบิดพี่น้อง แล้วก็สิหดพริกพี่น้องหดพริกอย่าหดหลายหด เพราะว่าเฮาสิเป็นปุ๋ยเฮาสิใส่ต้นละน้อยๆน้อยๆจังซี้นะต้นน้อยๆจังซี้เพื่อให้ต้นพริกเฮาได้พวกบำรุงใบหรือว่า ให้หน่วยดกนะพี่น้องอืมหน่วยมัน เดี๋ยวก็เก็บได้แหละดกเลยอืม อันไข่พี่น้องไข่ไข่ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งเอามาเฮ็ดปุ๋ยเด้อพี่น้อง เอามาตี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 ให้มันแตกๆ เปลือกไข่เดี๋ยวมันสิเอาออกไปก่อนเพราะว่าเปลือกไข่มันสิหดบ่ได้พี่น้อง วันนี้เอาตัวนี้คือผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ ผงชูรสนะคะผงชูรส เอามาทำปุ๋ยใส่หยังได้แน่ได้พี่น้องใส่พวกอันกำลังสิออกดอก คุณแม่ลูกสี่สิไปใส่มะมะละมะละนะพี่น้องนะ โอ้มันออกมาจั่งซี้ตัวนี้ ชูรสจ้ะ เอาไปทำปุ๋ย ปุ๋ยมะละชั้นดีได้นี่ ใส่ชูรสลงไป ใส่อันนั้นลงไป ไข่ลงไปพี่น้อง อืม อืม มะละกำลังออกดอกสิเฮาก็หดไปพี่น้อง นี่ มะละกำลังมีหน่วยจั่งซี้เฮาก็หดไป ใส่อันนี้มาหดพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็สิยาวไปเอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่ทำคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดี